สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ วันสำคัญ วันแม่แห่งชาติค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าวันแม่แห่งชาติตรงกับวันที่เท่าไหร่ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าทำไมวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี จึงเป็นวันแม่แห่งชาติ เพราะเป็นวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ซึ่งเป็นวันเกิดของท่านนั่นเองค่ะ จึงกำหนดให้วันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี เป็นวันแม่แห่งชาติ และสัญลักษณ์ที่ใช้ในวันแม่ก็คือ ดอกมะลิค่ะ ซึ่งมีความหมายว่า ดอกมะลิเป็นดอกไม้ที่มีสีขาวบริสุทธิ์ ส่งกลิ่นหอมไปไกล และหอมได้นานค่ะ ทั้งยังออกดอกได้ตลอดทั้งปี เปรียบเสมือนความรักอันบริสุทธิ์ที่แม่มีต่อลูกค่ะ
ต่อไปเป็นพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ
พระราชกรณียกิจ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ทรงปฏิบัติพระราชภารกิจมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งภารกิจในการส่งเสริมคุณภาพชีวิต อาชีพและความเป็นอยู่ของบุคคลผู้ยากไร้ และประชาชนในชนบทห่างไกล อนุรักษ์และส่งเสริมงานศิลปะพื้นบ้าน เช่น การปั้น การทอ การจักสาน นอกจากนี้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ยังทรงเอาพระทัยใส่ในกิจการด้านสาธารณสุข โดยให้ทรงดำรงตำแหน่งสภานายิกาสภากาชาดไทย
ต่อไปเป็นกิจกรรมที่ปฏิบัติในวันแม่ เด็กๆมาชมกันได้เลยค่ะ
เรามาดูกิจกรรมที่ควรปฏิบัติในวันแม่แห่งชาติกันค่ะ กิจกรรมแรกนะคะนั่นก็คือ ประชาชนทุกคนนะคะก็จะร่วมกันสวมเสื้อสีฟ้าค่ะ เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีนะคะ โดยการที่จะถวายพระพรนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะนั่นก็คือการประดับธงสีฟ้าค่ะ ตามอาคารต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะนั่นก็คือ เพื่อแสดงความรักต่อแม่นะคะ ลูกๆนะคะก็จะมากราบแม่ มีการมอบดอกมะลิให้แม่นะคะ แล้วก็ เป็นเด็กดีโดยที่ช่วยเหลือคุณคุณแม่นะคะ แบ่งเบาภาระของคุณแม่นั่นเองค่ะ
ต่อไปเรามาดูกิจกรรมในใบงานกันนะคะเด็กๆ กิจกรรมที่หนึ่งระบายสีภาพตามจินตนาการ กิจกรรมที่สองโยงเส้นจับคู่ตัวเลขกับจำนวนภาพดอกมะลิและระบายสีให้สวยงาม กิจกรรมที่สามให้คุณแม่และลูกร่วมกันทำการ์ดวันแม่จากลูกในใบงานกิจกรรมดังนี้นะคะ ให้เด็กๆตัดกระดาษตามเส้นกรอบและลากเส้นตามรอยปะ จากนั้นให้เด็กๆระบายสีภาพแม่กับลูกกอดกันให้สวยงาม ระบายสีเสร็จแล้ว ให้นำมาพับสามส่วนเข้าหากัน ในลักษณะแบบนี้นะคะ และเด็กๆก็ตกแต่งหน้าการ์ดตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ
สำหรับวันนี้เราได้รู้ถึงวันสำคัญวันแม่แห่งชาติกันแล้วนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆทำกิจกรรมครบทั้งสามกิจกรรมแล้ว ให้ถ่ายวิดีโอและถ่ายภาพส่งมาให้เพื่อนๆและคุณครูดูด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมนำการ์ดวันแม่ที่ทำจากฝีมือของเด็กๆไปมอบให้คุณแม่ และอย่าลืมบอกรักคุณแม่ด้วยนะคะ ในกรณีที่เด็กไม่ได้อยู่กับคุณแม่ ให้เด็กๆทำกิจกรรมร่วมกับคุณยาย คุณย่า คุณป้า และผู้ปกครองได้ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาเด็กๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ